เวลาหกศูนย์ศูนย์ ขึ้นซ้อมเขาวง พระจันทร์ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาอยู่บนเนินสามร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปสามสิบนาทีโดยประมาณ
สามสิบนาทีเองเหรอ
ใช่
เออ
เราอยู่ในสามร้อยละ บรรยากาศ ลมเย็นมาก ตอนนี้ประมาณหกโมง
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
สามสิบห้านาที
อัลต้าเข้าได้นะครับ
อีลิเซน
เข้าได้นะครับสปอนเซอร์
สปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไร
อัลต้า
อาต้า โอเค
ใส่ดีมากครับใส่ดีมาก
ใส่ดีมาก โอ้โห อากาศแม่งโคตรดีเลย ลมแม่งเย็นมาก ตอนนี้กำลังเดินตามอีลิทเขาวงนะฮะ
ซ้อมมาไม่รู้กี่รอบแล้ว
ลมเย็นสบาย หกโมงกว่ายังมีหมอกเลยฮะโหดูดิ เมฆเต็มเลยอะ อากาศดีมากเลยอะ เย็นไม่ร้อน ตอนนี้ ใกล้ถึงแล้ว อากาศดี เย็นลมพัดเย็นมากเลยอะ แต่เราอะร้อน ระยะทาง ลงดี เปียก น้ำเต็มเลยน้ำค้าง น้ำได้เป็นน้ำฝนนะ น่าเป็นน้ำฝนมั้งที่ติดอยู่นะ
ฝนจ้ะ
เหลืออีกประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงยอดนะฮะ เหลือเนินอีกเนินหนึ่ง เส้นทางสวยงาม อากาศไม่ได้ไม่ได้ร้อนครับยังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ นี่น่าจะประมาณสัก เจ็ดโมงแล้วมั้ง
เจ็ดโมงสิบห้า
เจ็ดโมงสิบห้าแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวดาวตรงนี้ไปนะฮะดาวตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งก็จะอัพหน่อยก็ถึงละ ถึงแล้วครับลานฮอ โอเค โห เย็น ฮ่า ฮ่า ลานฮอครับรอบแรกใช้เวลาไป หนึ่งชั่วโมงสิบนาที
อ่า
ยังไง ฮะผู้เฒ่าไม้เท้าทองคำ
โหสบายมากแต่
สร้างสุข
นี่
โอ้โหยัดแค่ยังบอกรองเท้าหนักชิบหายเลยดูดิ แม่งโคตรหนัก เดี๋ยวหาอะไรแก้รองเท้าก่อนโอ้ยมันโคตรเย็นเลยอากาศมันโคตรดี วันนี้วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมอาจารย์ดิฟ คู่หูคู่หาคู่ป่วน ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาวงพระจันทร์นะครับตอนนี้เป็นลานจอดฮอ รอบแรก เราตั้งเป้าไว้ว่า เราจะเก็บตามยอด สถานการณ์สถานการณ์เปลี่ยนได้เสมอ แต่เรายังต้องคงอุดมการณ์ไว้
อุดมการณ์ต้องแข็งแกร่ง
สามยอด
อุดมการณ์ต้องแข็งแกร่งฮะสามเหรอ
พี่เอาหาบของขึ้นมาขาย โอ้เดี๋ยวแกะรองเท้าก่อน โอเค ครับ ยอดเขาวงนะจ๊ะ ถึงแล้วจ้า ปล่อยตัวมาแล้วครับรอบสอง เขาวงพระจันทร์ อากาศยังดีอยู่ ยังไม่ร้อน ตอนนี้เหลือสองคน วัดสนอสอกับดีฟแคมป์ รอบสองก็ค่อยๆมา อากาศยังเย็นอยู่นะครับข้างบน บนยอดเขาวงอันนี้ก็ เนินสุดท้ายของเขาวงครับ เราก็จะเข้าถึงลานฮอ แล้วก็ต่อไปก็ ดาวยาวๆมา
แล้วก็เปิดเบียร์แล้วก็กลับ
<laughs> แม่งดีฟแคมป์จะไปเบียร์อย่างเดียวตอนนี้ <laughs> จะแข็งแรงขึ้นไหมเนี่ยฮะ <laughs> ไป ไปโอเค ถึงแล้วนะครับลานฮอ รอบสองเขาวงพระจันทร์ เดี๋ยวขึ้นไปกินสปอนเซอร์สักขวดดีกว่า ไม่ไม่ไม่จะมีเกลือแร่มาเลยแต่ดิฟเดี๋ยวไปกินขึ้นมาข้างบนก่อนซื้อสปอนเซอร์สักขวด ฮะ น้ำหมดเหรอ ได้ได้ได้ โหรอบนี้ร้อนเลย <laughs> นี่มันรอบแรกรอบรอบแรกแม่งเย็นรอบนี้แม่งร้อน ไปเดี๋ยวไปกินน้ำข้างบนก่อน รอบสองนะครับ ตอนนี้ขาลงรอบสอง ยังดีอยู่อากาศโอเค ไม่ร้อนมากแต่ รอบสามเนี่ยบอกเลยว่าร้อนแน่ๆ <laughs> ไป คราวนี้ลากดิฟแคมป์ตามมาด้านหลัง ทั้งลากทั้งดัน